สวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขวันนี้พามาชมหญ้าหวานสเตเวียนะครับ หลายท่านก็ สอบถามเข้ามานะครับว่าหญ้าหวานต้นเป็นยังไงนะครับ มันแตกต่างกับหญ้าหวานที่ใช้เลี้ยงวัวไหม ก็ความแตกต่างคนละเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าหวานจะใช้เลี้ยงวัวจะเป็น ลำต้นคล้ายๆกับหญ้าเนเปียนะครับ แต่ตัวนี้เป็นหญ้าหวานสเตเวียนะครับสำหรับที่ให้คนเอามากินได้ คือเขาจะให้ความหวาน ก็หวานกว่าน้ำตาลถึง สิบสี่ เท่านะครับ ในปริมาณที่เท่ากัน เป็นความหวานที่ได้จากธรรมชาติ ความหวานที่ปลอดภัยนะครับ จากสารปรุงแต่ง แล้วก็มีท่านที่เอาไปปลูกแล้วสอบถามมาว่าดูแลยังไงให้ต้นเขา อยู่ได้นานๆ ง่ายๆครับ เบื้องต้น หญ้าหวาน มีลักษณะคล้ายกันกับ ต้นกะเพราโหระพาหรือต้นแมงลักนั่นเองนะครับ คือชอบแดดจัด แล้วก็ชอบความชื้นนะครับ ไม่ชอบน้ำขัง แล้วที่ปลูกควรจะเป็นปลูกในกระถางหรือว่าปลูกแบบยกแปลง ดินควรร่วนนะครับ ที่บ้านทุ่งเรารดน้ำเฉพาะช่วงเช้านะฮะ คือ ไม่ได้ให้เขาแฉะมากเกินไปนะครับ ทีนี้ลำดับต่อมาก็จะมาดูที่ว่า นี่ครับ ถ้าอยากให้เขาอยู่นานๆ ก็คือทำสาวให้เขาบ่อยๆพอเราเราเริ่มเริ่มเห็นดอกเนี่ยฮะเราก็เด็ดออก เด็ดออกเลยครับ เนี่ย อันนี้เคี้ยวได้เลยนะครับเนี่ยหวาน แล้ว โดยส่วนตัวเขาเองแล้วเนี่ย เขาไม่ค่อยมีโรคแมลงมารบกวนนะครับ จากที่ปลูกมา สี่ห้า ปีเนี่ย ไม่มีแมลงมารบกวน ไม่เห็นเพลี้ยขึ้นนะครับ แล้วก็ผลิตเท่าไหร่ก็ ไม่พอนะครับ หลายๆท่านสนใจสั่ง จองกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ สามารถจะเอาไปแปรรูปเป็น หญ้าหวานตากแห้งได้ ไว้ชงชา ที่ให้ความหวานนะครับ พอได้น้ำหวานแล้วนั่นก็คือสามารถจะเอาไปชงกาแฟได้ ชงโอวัลตินได้นะครับ หลายท่านก็เอาไปใส่กับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ ใส่ในน้ำเก็กฮวยก็ช่วยให้ความหวานและได้ สรรพคุณจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ แล้วขยายพันธุ์ด้วยด้วยยังไงได้ยังไงนะครับ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ เนี่ย หญ้าหวานเนี่ยเราก็จะปักชำด้วยด้วยการเลือกนะครับ เลือกกิ่งที่ เดี๋ยวกิ่งที่แก่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาต้นตัวอย่างมาให้ดู นี่ครับกิ่งเขาจะเริ่มเปลี่ยนสี ออกสีอย่างนี้ครับ ถามว่าอยู่กลางแจ้งไหมนี่กลางแจ้งเลยนะครับเนี่ย นะครับไม่ไม่ได้อยู่ในร่มนะครับ พอกิ่งเขาเริ่มเปลี่ยนสีออกสีน้ำตาลอย่างเงี้ยครับเราสามารถจะตัดมาชำได้ แต่ในการชำเนี่ยควรจะชำอยู่กับ ดินที่ไม่มีปุ๋ยเลยนะครับหรือว่าเป็นวัสดุชำ เพราะว่ารากในระยะเริ่มต้นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอมากๆนะครับถ้าดินมีความเค็มเนี่ย เฉาตายได้เลยแล้วระหว่างชำเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันไม่ควรโดนแดดเลย นะครับเขาชอบช่วงที่ชำเนี่ยคือต้องเย็น และไม่โดนแดด ก็ ค่อนข้างจะมีเทคนิค นิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยววันหลังเราจะทางทางบ้านทุ่งเราจะนำวิธีการชำมาให้ชมนะครับ วันนี้พามารู้จักกับหญ้าหวานสเตเวียก่อน นี่ครับถ้าเห็นดอกอย่างนี้เราตัดออกได้เลยนะครับเนี่ย พอตัดเขาก็จะแตกใหม่แตกใหม่ก็เป็นเหมือนกับการทำเสาอะนะครับ ทำเสาทำให้ได้ยอดอ่อนใหม่แล้วก็ เรา ก็จะได้ยอดต่อเนื่องนะครับ ดินก็จะเป็นแกบ ใช้แกบดิบเป็นส่วนมากเพราะตัวนี้คือ เน้นให้เบา เวลาเดินทางจะได้ไม่ไม่หนักมากเกินไปนะครับ แต่จริงๆแล้วดินปลูกก็ใช้แกบ แกบดิบประมาณสักสามส่วนนะครับดินหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน นะครับ ก็ท่านที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ครับหญ้าหวานสเตเวีย ก็เป็นพืชสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับแต่ไม่มีสรรพคุณทางด้านยานะครับ เน้นๆเลยนะฮะคือเขาให้ความหวานแต่ไม่ใช่สามารถจะแก้โรคเบาหวานได้นะครับตามที่ เคยมีการ สร้างกระแสขึ้นมาช่วงหนึ่ง ให้พลังงานแต่ไม่ให้แคลอรี่นะครับให้ความหวานได้ ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานสามารถจะกินหวานได้นะครับ แล้วก็กินอย่างปลอดภัยมั่นใจได้เลยครับผมเพราะว่าปลูกแบบปลอดสารพิษได้ ไม่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ปุ๋ยที่บ้านทุ่งเราใช้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกเป็นหลักนะครับใช้ มูลเป็ดมูลไก่เราค่อยๆโรยครับไม่ที่ไม่ใช้ ขี้วัวเพราะว่าขี้วัวทำให้เกิดเชื้อรานะครับ ก็ระวังกันนิดนึงนะ ทั้งเชื้อราแล้วก็มีจะมีเมล็ดหญ้ามาด้วยทำให้ต้องมาคอยดูแลเรื่องหญ้าอีกนะครับ ครับผมวันนี้ก็พาชมเท่านี้ก่อนนะครับ มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ